สวัสดีครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ วันนี้มาดูลูกอ้นนะครับผมแม่อ้นนะครับผมนี่ครับ สอง ตัวเมียหนึ่งตัวผู้นะครับ ใครสนใจติดต่อได้นะครับ 0825614365 นะครับ ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ
คุณจะบ่รู้
อ้นเลี้ยงง่ายๆนะครับ นี่ครับ เนี่ย เสียงออดอ้อนดีนะครับ ขี้เล่นนะครับผม
นี่ก็ตายมันจะค่ะ
นี่ครับ
บ่มาไกลจากเพื่อ
นี่ น่ารักมากเลย
ตัวแม่บ่
นี่ครับ ตัวแม่ น่ารัก
เชิญที่ไหนมันก็แล่นหนี
ท้องแล้วนะเนี่ย ท้องแล้วนี่
ท้องสีชมพูบ่
คือสีชมพูนะนี่
จักมีแท่งเสืออยู่บ่นี่
ตัวนี้มัน
สีชมพูนะ
น่าจะท้องแล้วมั้ง
งามอยู่
ไหนดูใหม่ดิ
แทงเสือได้หาอย่าออก
ท้องแล้ว
เป็นแทง
มีท้องแล้วเนี่ยท้องแล้วเนี่ย
ให้มันผสมกันโลดเออ
ท้องอ่อนท้องอ่อน
มันมีแทงเสืออยู่ในฮะ
นี่ครับใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ 0825614365 นะครับทางนี้อีกหนึ่งคู่นะครับ นี่ครับ
ตัวผู้บ่
อันนี้ตัวผู้นะครับไอ้ยาวยักษ์นะครับผมนี่ครับ
มันบ่ฮ้องได้โห
ติดต่อได้นะครับ 0825614365 นะคร
มันัฮ้องแต่ตัวนี้แหละตัวผู้ปั๊มมันก็ฮ้องโลกบอก
บ ช่วงนี้กำลังเข้าคู่ผสมนะครับ เพื่อนๆ ติดต่อฟาร์มอ้นบ่าวเดชได้นะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยอัปเดตนะครับ เพราะว่าคาเกี่ยวข้าวนะครับ
อีกายนี่ก็ส่งตัวมันไม่ได้เอาเงินได้ประกันนี้มาไกล
นี่ครับ ตัวนี้น่ารักสีขาวๆหน่อยเนี่ยดูดิ ออกขาวๆนวลๆหน่อยนะครับ มีสีสวยด้วยนะครับ แล้วแต่คนชอบครับผมสีธรรมชาติสีผสมก็มีนะครับ
มันต้องปก
ติดต่อได้ขอบคุณมากครับ
ไปเอา
อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ ถ้าแบบนิ้งนะ
เมื่อยบอก